ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEVELIAN เพื่อนๆคิดว่าในโลกนี้มันจะมีหนังสือที่ราคาแพงถึง 1,000 ล้านบาทไหมครับและหลายคนคงคิดว่าบ้าไปแล้ว แต่มันมีจริงๆครับหนังสือที่แพงขนาดนั้น และสำหรับในวันนี้ผมจะพามาดูกับหนังสือที่แพงที่สุดในโลก ส่วนจะมีอะไรกันบ้างนั้น ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วไปดูกันเลยครับ The First Book of Urizen เขียนโดยวิลเลียม เบลก ถูกพิมพ์ครั้งแรกในปี 1794 โดยเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นสำคัญของวิลเลียม เบลก นักกวีและจิตรกรชื่อดังชาวอังกฤษในศตวรรษที่ 18 โดยมีเพียง 8 เล่มเท่านั้นที่หลงเหลือมาถึงปัจจุบัน และมันถูกประมูลไปเมื่อปี 1999 ในราคาประมาณ 2.5 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ The Tales of Beedle the Bard โดย J.K. Rowling มีชื่อไทยว่านิทานของบีเดิลยอดกวี เป็นหนังสือนิทานเด็กที่แต่งโดย J.K. Rowling เพื่อเป็นหนังสือประกอบสำหรับนิยายชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ได้ถูกอ้างอิงในตอนแฮร์รี่พอตเตอร์กับเครื่องรางยมทูต หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนด้วยมือทั้งหมด โดยถูกผลิตขึ้นมาเพียงแค่ 7 เล่มในโลกเท่านั้น 6 เล่มถูกมอบให้กับเพื่อนๆและบรรณาธิการ ส่วนอีกเล่มถูกไปประมูลที่อเมซอนโดยได้ราคาสูงถึง 3.98 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หนังสือแผนที่โลกที่ถูกตีพิมพ์เป็นครั้งแรก และเป็นหนังสือเล่มแรกที่มีจารึกภาพประกอบ โดยเป็นการรวบรวมความรู้ทางภูมิศาสตร์ตั้งแต่ศตวรรษที่ 2 ในสมัยจักรวรรดิโรมัน ซึ่งถูกเขียนโดยเคลาดิอุส ปโตเลมี นักดาราศาสตร์ชาวกรีกผู้ยิ่งใหญ่ โดยถูกประมูลไปในลอนดอนเมื่อปี 2006 ในราคา 2.136 ล้านปอนด์หรือราวๆ 4 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แน่นอนว่านี่คือหนังสือภาพวาดต้นไม้ผลไม้ที่แพงที่สุดในโลกใบนี้ โดยหนังสือเซตประกอบไปด้วย 5 เล่มที่มีต้นผลไม้ที่แตกต่างกว่า 16 ชนิด และมีตัวหนังสือกำกับมันถูกขายไปแพงถึง 4.5 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว เป็นคัมภีร์ไบเบิลหน้าปกสีน้ำตาลทำด้วยหนังวัวที่ถูกตีพิมพ์ในปี 1455 ถูกบริษัทมารูเซนที่เป็นหนึ่งในผู้จัดจำหน่ายหนังสือที่แพงที่สุดของญี่ปุ่น ประมูลไปได้อย่างรวดเร็วหลังเปิดประมูล ซึ่งหนังสือเล่มนี้ถูกตีพิมพ์ขึ้นเพียง 48 เล่มเท่านั้น ถึงแม้ว่าราคาของ First Folio ต้นฉบับที่วางราคาขายจะมีราคาเพียงแค่ 1 ปอนด์เท่านั้น หรือประมาณ 50 บาทในปัจจุบัน แต่ในปัจจุบันราคาของมันสูงขึ้นจนน่าใจหาย โดยคาดว่าหนังสือเล่มนี้ของเชคสเปียร์จะหลงเหลืออยู่เพียง 228 เล่มจากทั้งหมด 750 เล่ม ซึ่งหนึ่งในนั้นถูกประมูลไปโดย พอล อัลเลน หนึ่งในผู้ก่อตั้ง Microsoft ด้วยราคาที่สูงถึง 6 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ผลงานชิ้นสำคัญของเจฟฟรีย์ ซอเซอร์ นักเขียน นักกวี นักปรัชญาในศตวรรษที่ 14 โดยต้นฉบับของหนังสือเล่มนี้ถูกตีพิมพ์ขึ้นในศตวรรษที่ 15 จำนวน 1,477 เล่ม ซึ่งเล่มนี้เหลือเป็นเล่มสุดท้าย โดยถูกซื้อขายกันมาก่อนในปี 1776 ด้วยราคา 6 ปอนด์เท่านั้น แต่ในปัจจุบันมันกลับมีราคาที่สูงถึง 7.5 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว หนังสือเกี่ยวกับนกของเจมส์ ออดูบอนนักวิหควิทยาและจิตรกรชาวอเมริกันในศตวรรษที่ 18 โดยในปี 2000 1 ใน 19 ฉบับของหนังสือเล่มนี้ที่เหลืออยู่บนโลก ถูกประมูลไปในอเมริกาด้วยราคา 8,802,500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ 10 ปีต่อมามันถูกประมูลอีกครั้งในลอนดอน ซึ่งคราวนี้มูลค่าของมันสูงถึง 11.5 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว The Gospel of Henry the Lion โดย Order of Saint Benedict ถูกซื้อไปโดยรัฐบาลเยอรมันในปี 1983 ด้วยราคาถึง 11.7 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในเวลานั้น ซึ่งถ้าคิดเป็นมูลค่าในตอนนี้ มันคงจะสูงกว่านั้นมากๆเลยทีเดียว หนึ่งในวารสารวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของลีโอนาร์โด ดาวินชี เนื้อหาจำนวน 72 หน้าเต็มไปด้วยแนวคิด ทฤษฎีที่ถูกเขียนด้วยมือทุกสิ่งล้วนมีมูลค่ามหาศาล ซึ่งต้นฉบับถูกซื้อครั้งแรกในปี 1717 โดยโทมัสโคกซึ่งต่อมากลายเป็นขุนนางแห่งเลสเตอร์ และกลายเป็นมรดกตกทอดให้กับอาร์มานแฮมเมอร์ จนกระทั่งในปี 1994 มหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก และผู้ก่อตั้ง Microsoft อย่างบิลเกตได้ประมูลมันไปในราคา 30.8 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทำให้มันกลายเป็นหนังสือที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก โดยสาเหตุที่บิลเกตซื้อไปนั้น เขาให้เหตุผลว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้แก่เขานั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back.